หนูมาดูเลโก้นินจาโกซีซั่น3มังกรผงาด หนูก็เลยไม่รู้ว่าตอนหน้ามันจะมาเมื่อไหร่ ผมกำลังคิดว่าจะมาศุกร์กับอาทิตย์นะครับ ถ้าพรุ่งนี้มาอีกก็แปลว่าจะมา2วันครั้ง2วันครั้ง ซึ่งถามว่าดีไหม โคตรจะดีเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องรอนานเนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็ใกล้เปิดเทอมแล้วใช่ไหม ทุกคนยังเรียนอยู่ใช่ไหม พี่คิดว่าโอนี้จะกลับมาไหม เพราะมีการพูดถึงในนินจาโกซีซั่น3ครับ ผมคิดว่าโอนี้เนี่ยจะกลับมานะครับ แต่จะกลับมาในทางไหนเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งนะ ซึ่งมันมีคนกล่าวไว้ว่าซีซั่น2มังกรผงาดนะจริงอ่ะเราเห็นโอนิแล้วนะครับ ที่ช่วย ไวไฟเยอร์อ่านคัมภีร์ที่กฎกติกาบอกไว้นะครับว่าโดยส่วนหนึ่งเนี่ยโอนิเนี่ยถามว่ามันตายไปหมดยังมันก็ยังไม่ตายนะ ผมไปดูช่องฝรั่งเขาบอกว่าโอนิจะกลับมาโอนิจะกลับมาโอนิยังอยู่โอเมก้าโอนิยังอยู่ คนผมเรียกชื่อย่อว่าตัว S แล้วกันนะครับ เขาก็บอกว่าเปิดกล้องดูของสะสมได้ไหม แต่ถามว่าเซตที่ผมเก็บเนี่ยมันมีเยอะไหม มันก็เกือบจะ10แล้ว เกือบจะ10เซต เซตใหญ่ที่สุดก็คือ Sorcerer Dungeon นะครับ ใช่แล้ว Sorcerer Dungeon แล้วก็เซตที่ใหญ่รองลงมาเนี่ยจะเป็นเซตไอแลนด์นะครับ เซตไอแลนด์ ตอนนี้ผมก็กำลังดูอยู่ว่าผมมีเซตอะไรมั่งนะครับ ผมจำไม่ได้แล้วว่าเก็บเซตอะไรมั่ง ผมดูจบแล้วเหมือนกัน ผมคิดว่า part 2 เจจะได้ความทรงจำกลับมานะ อันนี้อาจจะมีส่วนนิดนึง แต่ว่าผมกลัวว่าเจเนี่ยจะเปลี่ยนไปตลอดกาลแล้วนะ แต่แล้วแต่ผู้เขียนเขียนนะครับ ผู้เขียนนะ ว่าจะเขียนไปทิศทางไหน เจอาจจะเปลี่ยนนิสัยแต่ว่าจำทุกคนได้ก็ได้นะครับ มีโอกาสที่ภาคไทยของซีซั่น10จะกลับมาไหมครับ ผมว่ามีอยู่แล้ว เพราะผมเนี่ย ผมดูมาแล้วนะครับ ผมเคยดูแล้ว มันมีจริงๆ แต่ถามว่ามันจะกลับมาไหมเนี่ย ต้องรอดูที่การ์ตูนเน็ตเวิร์กอ่ะ มันจะเอากลับมาไหม มันก็เคยเอากลับมาอยู่นะครับ แล้วก็ดูไม่ทันตลอด เกือบจะเซฟเก็บได้แล้ว โอ้โห เก็บได้ไม่ทันทักทีนะครับ ก็เลยมีน้องคนหนึ่งเนี่ย เขาถ่ายมาให้ผมดูว่าเนี่ยคือหลักฐานเขาจะได้รู้กันทุกคนว่าซีซั่น10เนี่ยมันมีภาคไทยอยู่จริงๆนะครับ มันไม่ใช่ fake news
เป็นของขวัญจากท่านเทพแห่งปีค่ะ ขอบคุณทุกคน
แต่คนเขาไม่ค่อยเชื่อกันนะครับ พี่รู้สึกยังไง กับเพลง We Rise ฉบับใหม่ ผมรู้สึกผมชอบเพลง The Folk มากกว่านะครับ วง The Folk มัน คือชอบเสียงผู้ชายร้องนะครับ มันมันมากกว่า ถามว่าผมมีโปรเจกต์หนึ่งที่อยากจะทำเหมือนกัน โปรเจกต์ตีกลองเพลงนินจาโกนะครับ ตอนนี้ ไมค์กลองยังไม่มีเลย <laughs> ไมค์กลองยังไม่มีเลย ก็เลยยังไม่คิดที่จะทำเขาเรียกอะไร cover drum นะครับ cover กลอง ตีเพลง Ninjago The Waken นะครับ เพลงซีซั่น1เลย นะครับ อาจารย์วู สร้างการประสานมายังไงครับ อันนี้เนี่ยผมว่ามันไม่ใช่เกิดจากอาจารย์วูนะ ผมมองอีกแบบหนึ่ง ผมมองว่า มันต้องเกิดนะครับ คืออาจารย์สปินจิสึเขารู้อยู่แล้วว่ามันต้องเกิดอยู่แล้วก็เลย อาจารย์วูก็ยังรู้เลยว่ามันเป็นไปไม่ได้แล้ว เขาหยุดไม่ทันแล้วจริงๆเนี่ย อาจารย์วูเนี่ยมีแผนที่จะช่วยตั้งนานแล้ว แต่ร้านเนี่ยผมว่าร้านเนี่ยจะหลอกว่าการประสานเนี่ยเกิดจากอาจารย์วู แต่จริงอาจารย์วูอาจจะช่วย โลกนี้แหละ เพราะว่าเขาว่ารวบรวมแก่นมังกรยังไม่ครบ หรือว่ายังหาไม่เจอก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อาจารย์วูไม่ได้เกี่ยวข้อง แต่ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ต้องรอดูว่าตอนต่อไปมันจะเล่าไหม คิดว่าลาสในซีซั่นสุดท้ายของ Dragon Rising จะอยู่ฝั่งนินจาไหมผมลาสเนี่ยต้องการให้อาณาจักรเนี่ยมันไม่รวมกันเป็นหนึ่งเดียว ประมาณว่านินจาโกก็อยู่ของนินจาโกไป อาณาจักรไวเน็ตก็อยู่ของไวเน็ตไปมันไม่ควรรวมตั้งแต่แรก อาณาจักรแรกก็ควรอยู่ตั้งแต่แรกไป มีเซตเลโก้ในฝันที่อยากได้แต่ไม่มีตังค์ซื้อไหมครับ มีครับ ส่วนมากเนี่ยอยากได้พวกอารามสปินจิสึเยอะมากนะครับ ไม่ อย่างอื่นไม่ค่อยชอบนะ แต่ผมชอบอารามเยอะแยะอะอารามซีซั่น5ก็ชอบ อย่างเช่นเนี่ยไอ้นินจาโก The Movie เนี่ยก็ยังอยากได้เลยนะครับว่า มันเป็นเซตที่อยากต่อนานๆนะเหมือนกับรถอ่ะมันก็ยังต่อแป๊บเดียวประมาณไม่กี่วันนะ มันมีเซตที่ชอบที่สุด Golden Ultra Dragon เนี่ยผมอยากได้ที่สุดนะครับ มัน rare ด้วยแหละผมว่า ซึ่งตอนนี้ขายอยู่ประมาณ 6,000 แล้ว ไม่ต่ำกว่านั้นแล้ว 6,000 ขึ้นไปแล้ว คลิปไลฟ์วันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะนานเหมือนกัน ตอนแรกมองว่า คนที่มาดูเนี่ยน่าจะมานิดเดียวแน่เลยอ้าวสรุปมาดูตั้ง 80 คน คำถามดีกับไม่ดีก็มีบ้างแต่ก็รักทุกคนครับ ขอบคุณทุกคนมาก ที่บางคนก็ดูไลฟ์ตั้งแต่ เริ่มไลฟ์มานิดนึง <laughs> บางคนก็ออกแล้วก็มาดูอีกรอบหนึ่งก็มี อันนี้ผมก็รู้เหมือนกัน ขอบคุณทุกคนมากครับ ก็อย่าลืมนะครับ ทุกคนก็เป็น master ได้เหมือนผมนะ ไม่ใช่ว่าทุกคนไม่ใช่ master เพราะทุกคนก็เป็น master ในแบบตัวเองอยู่แล้ว คำคมจากผมนะครับ <laughs> ก็วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ